สุขภาพดี ต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆคนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ปุ๋ย หมักพืชสดนะกวางตุ้งนะ อินทรีย์ 100% เลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตั้งกล้องก่อนนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้อ่านคลิปมา 2-3 วันคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะวิธีการให้ ปุ๋ยหมักพืชสดให้ไม่ต้องเยอะนะ ฝนก็ยังไม่หมดเลยเพื่อนๆ ฝนตกทุกวันเลย 2-3 วันนี้ วันนี้วันที่ 11 เดือน 11 พ.ศ. 66 นะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ เกือบ9 โมงแล้วยังครึ้มๆเลยนะเพื่อนๆ ปุ๋ยหมักพืชสดเราก็ทำเองนะทำคลิปไปแล้วนะเพื่อนๆนะ นี่ลาขาว มองเห็นลาขาวไหมเพื่อนๆเนี่ยพืชกำลังชอบเลยลาขาวเยอะๆอย่างเงี้ยนะ <laughs> ต้องขอโทษเรื่องสายไม้ด้วยนะให้ไม่ต้องเยอะให้นิดหน่อยพอเพราะตอนนี้เขากำลังงามอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ควรจะให้เขาอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะ วิธีให้ก็ไม่ยากนะนี่ โรยไปรอบๆโคนต้นนะ เนี่ยไม่ต้องเยอะเลยนิดหน่อย ของเราดีเราไม่ต้องให้เยอะนะเพื่อนๆให้เยอะมันก็ เปลืองอ่ะแต่ว่า ไม่ต้องเยอะก็ได้แล้วก็เอาอยู่แล้ว เห็นไหมเพื่อนๆไม่ยากนะ เราควรจะทำปุ๋ยเองนะ อินทรีย์ 100% เลยนะเพื่อนๆเคมีไม่มีนะ แต่ว่า มันจะมีบางต้นเนี่ยมีปัญหาโคนมันเน่า เพราะว่าน้ำมันเยอะมันแฉะ ไม่อยากให้คลิปเดินยาวนะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ มีเพื่อนๆถามว่า เวลาให้ปุ๋ยให้ยังไงให้เยอะไหมเนี่ยให้นิดเดียวเองไม่เยอะ แต่เราควรจะทำบ่อยๆนะปุ๋ยนะมองเห็นไหมครับ ไนโตรเจนสูงมากๆเลยนะผักจะชอบมากเลยกำลังมีราขาวนี่แหละไนโตรเจนสูงอุ๊ย เนี่ยให้กำมือหนึ่ง ที่โคนมันมองเห็นไหมเนาะเห็นไหมไหมเห็นไหมครับเดี๋ยวนะ ไว้ตรงนี้ดีกว่า ให้ทุกต้นเลย กระถางใหญ่ก็ให้เยอะหน่อย ไม่ยากนะ เนี่ยโรยไปบนรอบๆต้นนะมองเห็นไหมครับ โดนไม่ได้เลยโดนกรอบเลยเพื่อนๆฟังเสียงด้วยเนี่ย โอ้ โดนหักโดนหักเลย เสียดายนะเนี่ยปลูกไว้ไม่อยากกินเลยนะเพื่อนๆต้นนี้ไม่ค่อยดีแล้วทำท่าจะเหลืองแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องเอาไปกินแล้ว กินก็เสียดายไม่กินก็ไม่ได้เพราะว่าเราปลูกไว้กินเนาะ โอ้กรอบมากๆโดนนี่ก๊อบแก๊บโอ้โหโดนไม่ได้โดนหักโดนหักเลย ฟังเสียงดูนะเพื่อนๆ โดนเป็นหักโอ้ ดูนะ ปุ๋ยก็มีแค่นี้เองเพื่อนๆน้ำปลาหมัก กับปุ๋ยหมักพืชสดให้สองอย่างแค่นี้ไม่ได้ให้อะไรมากกว่านี้เลยนะ มีอีกอย่างหนึ่งดินหมัก ดินหมักนี่ก็มีไนโตรเจนเกือบจะ 50% แล้วนะเพื่อนๆต้นไม้อ่อนๆมาใส่ดินหมักลงไปในกระถางงามมากๆเลย แล้วเราก็ตามด้วยปุ๋ยหมัก น้ำปลาหมัก ไม่ยากใช่ไหมเพื่อนๆเห็นนะ เนี่ยวิธีการให้ปุ๋ย ดีนะวันนี้ไม่มีแดดถ้ามีแดดนี่ก็ จะร้อนมาก แต่น้ำเราไม่ต้องให้นะเพื่อนๆเพราะว่าฝนมันตกอยู่เนี่ยให้ไม่ต้องเยอะ นิดหน่อยเอง เนี่ยแค่นี้เขาก็งามไม่รู้เรื่องแล้วงามแบบ ผิดหูผิดตาเลย สองต้นนี้ต้องให้สักหน่อย เป็นราขาวไหมเพื่อนๆนี่แหละพืชชอบมากราขาว ให้รอบๆต้นนะคนต้น เดี๋ยวจะต้องผลิตปุ๋ยหมักอีกแล้วปุ๋ยหมักพืชสดจะหมดอีกแล้ว ก็ยังไม่หมดเสียทีเดียวก็ยังพอมีอยู่ แถมนู่นเดี๋ยวจะไปให้อีกทีนึง ปุ๋ยหมักพืชสดเคยทำไปแล้วนะคลิปนั้นเมื่อเร็วๆนี้ก็ทำนะ มีเพื่อนๆบางคนบอกไม่มีกระถินใช้หญ้าไหมเนี่ยหญ้าสด นี่แหละหญ้าสดเลยล่ะ ส่วนตรงนั้นเดี๋ยว จะหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อน เพราะว่าให้ดูว่า มันได้ผลจริงๆนะไอ้ปุ๋ยหมักพืชสดกับน้ำปลาหมักเนี่ย งามแบบ โตทุกวัน นี่ถ้าไม่มีฝนนั้นจะดีมากเลย พอมีฝนเขาจะแฉะ อันไหนเหลืองเราก็ทิ้งไป เนี่ยไม่ยากใช่ไหมเพื่อนๆง่ายเนาะ การให้ปุ๋ยก็แค่นี้เอง แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องรดน้ำนะเพราะว่า ฝนดินมันยังแฉะอยู่เลยให้แต่ปุ๋ยแล้วเดี๋ยวถ้าฝนตกมาก็เท่ากับว่า เขาจะรดน้ำไปในตัว ปุ๋ยเราถึงต้องทำเอง เราคอยมาดูต้นใหญ่ๆกันนะว่าเขาจะใหญ่ได้ขนาดไหนแต่บางต้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีแฉะหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราจะเอาไปกิน ต้นนี้ทำท่าจะเหลืองแต่ก็ เสียดายเหมือนกันนะเดี๋ยวเอาไปกินดีกว่า เนี่ยเขาจะเน่านิดนึง พอฝนเปียกเขาจะเน่า อันนี้เดี๋ยวหาต้นไม้อื่นมาลง นี่ต้นเดียวนะเพื่อนๆ แต่มันมีหลายยอด นี่แหละผักอินทรีย์ 100% สารเคมีไม่มีเลยเวลาเราจะเด็ดเราก็เด็ดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะตอนนี้มันสลัวสลัวอยู่ ผักจะหวานกรอบมากๆเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะปลูกผักกินเองนะเพื่อนๆ สวัสดีครับ